สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำหลังเกมนะครับ วันนี้ขอโทษทีนะครับ ดึกอีกแล้วหนึ่งวันขอโทษทีมากๆ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะดีขึ้นนะ ตอนนี้มันหนักหน่วงพอดี แต่ว่าใกล้ๆจะลงล็อกและชีวิต <laughs> ก็วันนี้นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เจอกับ Minnesotatimberwolves ซึ่งเลเกอร์เนี่ย เราก็ไม่มั่นใจนะ แต่โพลก่อนเกมเนี่ยให้เลเกอร์ดูเหนือกว่า เพราะว่า Wolves เนี่ยไม่มีจูเลียสแรนเดิลไม่มีรูดี้โกแบร์แรนเดิลเนี่ยเจ็บขาหนีบโกแบร์เจ็บหลัง อ้าว วงในไม่อยู่ สองคนอย่างนี้ก็งานง่ายลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะครับ เปิดเกมมาเนี่ยเลเกอร์เล่นเกมรับได้ดีมาก ใครเป็นแฟน Wolves เนี่ยจะอึดอัดทำแต้มยาก ซึ่ง Antman อ่ะโดนบีบพื้นที่ไม่ให้เปิดเลนว่างเลยไม่ได้มีเลนเจาะเข้าไปเลยเลเกอร์เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม แล้วเกมรุกบุกคมตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็น Luka Doncic ที่ร้อนแรงตั้งแต่ quarter แรก แล้วก็ มันผลัดกันเล่นน่ะลูก้าก่อน แล้วก็เลบรอนต่อ ซึ่งทั้งสองคนนี้ใน quarter แรก perfect มากๆ เกมรุกเลเกอร์ไหลลื่นช่วยกันเล่นได้ดีมาก พวกเขาพาเลเกอร์ขึ้นนำสามสิบสามต่อสิบเจ็ด ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่า เออ วันนี้เราเราดูเป็นงานง่ายเนอะมันขึ้นนำไปเยอะมันก็ค่อนข้างจะหวานเจี๊ยบนะ แล้วก็ใน quarter ที่สองเนี่ยเลเกอร์ก็ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่องนะ LeBron James Austin Reaves แต่ว่า Luka Doncic เนี่ยเริ่มจะออกทะเลแล้ว quarter ที่สองเริ่มจะยิงไม่ค่อยลงสามแต้มโป้งๆไม่ค่อยลง แล้วก็Timberwolves เนี่ยเริ่มจับจังหวะเจอมีเทอร์เรนชานอลซึ่งเป็นเด็ก draft ปีนี้แต่ถูกส่งไปเล่น G League นะ แล้ววันนี้ จับพลัดจับผลูมาแล้วก็เล่นได้ดี แล้วก็มี Antman ที่เริ่มจะติดเครื่องใน quarter ที่สองทำให้จบครึ่งแรกเนี่ย Wolves ไล่มาเป็น ห้าสิบแปดต่อสี่สิบเจ็ด เข้าสู่ quarter ที่สามเนี่ย เกมมันก็สูสีนะ มันก็เบียดกันไปเบียดกันมาอยู่ประมาณ สิบ คะแนน แต่จุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยมันมี Antman อ่ะเขาโดน technical foul ไปกับ Jarred Vanderbilt รอบนึงแล้ว แล้วก็มีลูกที่แบบเข้ามาชนเกฟแล้วก็จะ side step ยิงแล้วมันลื่นปัดลงไป ผมว่า ลูกนี้แอนเหมือนจะเรียกเอาฟาวแต่ผมว่ามันไม่ฟาวผมว่าไม่ฟาวในมุมมองผมนะ ผมอาจจะเป็นติ่งก็ได้นะ ผมว่าไม่ฟาวแล้วก็เขาก็คงแบบพูดอะไรไม่ดีกับผู้ตัดสินแหละ ผู้ตัดสินก็ยิง technical foul ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโดนเทคนิคไปรอบนึงแล้ว แล้วโดนเทคนิครอบนึงเนี่ยมันก็คือโดนไล่ออกจากสนาม เหมือนเกมออสตินรีฟเกมนั้น แต่ผมว่าแบบ ผมว่ามันเป็นการเป่าที่ soft เกินไปเดี๋ยวไปคุย detail หลังเกมแล้วกัน พอ Antman ออกเนี่ยเลเกอร์ตอนนั้นเนี่ยนำอยู่ สิบ กว่าคะแนนเกือบ ยี่สิบ คะแนนด้วยซ้ำแต่พอ Antman ออกไปเนี่ยกลายเป็นว่ารูปแบบเกมของ Timberwolves เนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้น เพราะตอนแรกเนี่ย เราจะจับ Ant-Man เป็นหลักแล้วก็บีบให้มันแคบ แต่พอ Ant-Man ออกจากเกมปุ๊บเนี่ยคราวนี้เลเกอร์ไม่รู้จะจับใครเลย และ Chanel ก็เล่นได้ดีมาก พวกเขาไล่จี้เลเกอร์มาเหลือ แปดสิบสี่ ต่อ เจ็ดสิบสาม จบ quarter สาม quarter ที่สี่ เลเกอร์บอร์ดดื้อๆเลย ทั้งเลบรอนทั้งลูก้าบอร์ดกันดื้อๆ และ turnover อีกกลายเป็น Timberwolves เนี่ยตัดบอลแล้วก็ fast break fast break fast break และพวกเขาเนี่ยจี้มาใกล้สุดเหลือแค่ สาม คะแนน ก่อนที่ช่วงท้ายเกมจะเป็น Luka Doncic เนี่ย side step ขาเดียวแล้วยิงลูกมหัศจรรย์โหลูกนั้นลูก้า คือ ทั้งเกม you ไม่มาไม่เป็นไรเลยนะเว้ยแต่ you สามารถยิงลูกเวอร์ลูกนั้นได้แล้วมันเปลี่ยนแบบ มันเป็นลูกยิงที่มันถ้าสมมุติว่าผมเป็น Wolves ผมด่าผมแบบมันมันมันดับฝันทีม Wolves อ่ะนึกออกไหมไอ้ลูกมันยิงเวอร์อ่ะมันไม่มีรูจะยิงแล้วไปยิงลูกนั้นลงอ่ะกลายเป็นเลเกอร์เนี่ยกลับมานำแล้วก็คอยเก็บฟาวล์คอยพลิกกลับมาแซงช่องว่างของแต้มเนี่ยจากโดน Wolves ไล่เหลือสามแต้มเลบรอนทีหนึ่งลูก้าทีหนึ่งลีฟทีหนึ่งช่องว่างเป็นสิบคะแนนแล้วแล้วก็จบเกมเลเกอร์ก็ประคับประคองตัวเองเอาตัวรอดมาได้จบเกมเลเกอร์ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสองนะครับสถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ยวันนี้ Timberwolves เนี่ย fast break ได้ดีแล้วก็ได้แต้มจาก turnover ของเลเกอร์ไปสิบแปดคะแนนซึ่งวันนี้ rebound เลเกอร์ดีกว่าหกสิบแปด Timberwolves สี่สิบเก้าแล้วก็ turnover เลเกอร์สิบสองครั้งอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Wolves สิบครั้ง field goal สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันสามแต้ม Timberwolves ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลเกอร์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แต้มวงใน second chance เนี่ยเลเกอร์ได้สิบสี่คะแนน Wolves ได้สิบคะแนนก็ ค่อนข้างจะ คู่คี่สูสีนะ ประเด็นแรกเลย Man of the Match นะครับ Man of the Match เนี่ยผมผมผมขอแตกเป็นสองประเด็นได้ไหมมันมีในใจผมสองประเด็นถ้าเป็นผู้เล่นเกมนี้ก็ต้องยกให้ลุงเจมส์นะครับ ลุงเจมส์เนี่ยวันนี้แม่นมากๆคือตั้งแต่ลุงอายุสี่สิบมาฟอร์มลุงไม่หลุดเลยสักเกมนะลองเทียบตอนปีสามสิบเก้ากับปีสี่สิบนี่แทบคนละคนเลยนะตั้งแต่ลุงเนี่ยธันวาเป็นต้นมาเนี่ยยันเนี่ยกุมภาแล้วจะจบกุมภาขึ้นมีนาแล้ว สองเดือนที่ผ่านมา LeBron James อยู่ในมาตรฐานที่สูงมากทุกเกมในเกมนี้เนี่ยจุดที่มันเด่นๆเนี่ยลุงล่อสามแต้มไปสี่ลูก field goal สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกโทษเจ็ดลูก field goal เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสามสิบสามคะแนนสิบเจ็ด rebound หก assist turnover สี่ครั้งโอเคภาพรวมเนี่ยคือ เรารู้สึกว่าเลบรอนเนี่ยสามแต้มมาเป็นจุดที่ทำให้เลเกอร์เล่นสบายตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็เขาก็ปล่อยให้ Luka Doncic ครองเกมไปเนอะแล้วตอนท้ายเนี่ยลุงก็ค่อยมา take เกมอีกนิดนึงผมรู้สึกว่า LeBron James เนี่ยไอ้ลูกตะลุยเข้าไปวางลูกสามแต้ม อืม ผมไม่อยากเล่าเลยอ่ะ จริงๆผมมีความรู้สึกนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ผมไม่กล้าบอกอ่ะ คือคือผมอ่ะคือทุกคนรู้รู้ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมอ่ะเชียร์เลเกอร์เพราะโคบี้อย่างปฏิเสธไม่ได้โคบี้คือศาสดาในชีวิตผมคือถ้าเป็นศาสนาเขาก็เป็นแบบพระพุทธเจ้าของผมหนึ่งคนในวงการบาสอ่ะ มันเป็นพระเจ้าในวงการบาสของผมแล้วกันไม่ว่าคนอื่นจะบอกว่า GOAT คือจอร์แดนแบบผมก็ไม่อ่ะผมว่ายังไงชีวิตผมมันคือโคบี้เท่านั้นน่ะ แต่ แต่โคบี้จะอยู่ตรงนั้นเสมอนะแต่ว่าต้องบอกว่า LeBron James ในวัยสี่สิบในวัยสี่สิบ แล้วคุณภาพการเล่นแบบเนี้ย โหมันคือคือผมผมรู้สึกว่าตอนนี้เลบรอนน่ะยิ่งเลบรอนในร่างปีสองปีเนี้ยมันเป็นร่างแบบแบตเตอรี่น้อย แบตเตอรี่น้อยมันจะไม่สามารถใช้อะไรเปลืองได้เลยทุกการขยับในสนามของเลบรอนจะต้องมีประโยชน์เสมอเกมรุกของเลบรอนทำอะไรก็ตามมันมีประสิทธิภาพสูงมากผมยอมรับตามตรงนะว่าสมมุติว่าเอาเลบรอนโคบี้เลบรอนโคบี้จอร์แดนในร่างแก่มาเทียบกันเนี่ย ผมว่าเลบรอนแบบกินสองคนนั้นแบบขาดขาดเลยขาดเลย ซึ่ง ตอนนี้เลบรอนมัน control เกมได้มันจ่ายบอลได้มันยิงสามแต้มได้ลุ้น แล้วคือ คือคุณนึกออกไหมว่าคนคนหนึ่งอ่ะที่มันดูยิงสามแต้มไม่ได้เลยแล้วมันพัฒนามาตลอดอ่ะแล้วจนทุกวันนี้ คือเลบรอนคุณจำได้ป่าวว่าสมัยก่อนก่อนหน้านี้สักปีสองปีอ่ะเวลาบอลเลบรอนยิงอ่ะเราจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะเลิกยิงวะนึกออกปะแต่ว่าวันนี้คือเออยิงเลยลุงลุงยิงอ่ะได้ลุ้นสุดละจะยิงโลโก้โลโก้ลุงก็ล่อไปเลยนึกออกปะมันมีพัฒนาการน่ะเราเลยรู้สึกว่า มันโคตรดีเลยว่ะคือยอมรับตามตรงว่าช่วงหลังอ่ะ ผมสนุกกับการดูเลบรอนเล่นนะผมว่าเลบรอนน่ะ มันมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยอ่ะแล้วก็ยังอยาก ยังอยากจะดูเขาต่อว่าคือตอนนี้สี่สิบก็สร้างสิ่งมหัศจรรย์แล้วนะแล้วก็อยากดูว่าเขาจะรักษาระดับสูงแบบนี้ไปถึงอายุเท่าไหร่เพราะคนทำแบบแกเนี่ยมันไม่มีแล้วจริงๆผมว่าเลบรอนเนี่ยในเกมนี้เป็นเป็น Man of the Match สำหรับผมเลยแล้วก็อยากให้ดูอีกหนึ่งเรื่อง คือก่อนหน้านี้ ในยุคของแฮมอ่ะ LeBron James อ่ะจากเกมรับก็ประมาณนึงอ่ะเกมรับของเลบรอนอ่ะมักจะไปซุกที่แป้นแล้วก็สวิตช์เพื่อนนู่นนี่นั่นแล้วเวลาถ้าบอลสวิงไป corner แกก็จะไม่แบบลุกลี้ลุกลนออกมาป้องกันหรอกแกก็วัดยิงบ้างอะไรบ้างเราจะเห็นภาพนี้บ่อยแต่วันนี้ เราเห็นเลบรอนสื่อสารแบบบอกเพื่อนเฮ้ยเฮสวิตไปตรงนู้นประกบตรงนี้เดี๋ยวผมซ้อนตรงนี้ผมโอ้โหคือตอนนี้เกมรับเลบรอนก็ active มากๆใครจะว่าเลบรอนว่าแบบเกมรับไม่ดีหรือว่าเกมรับแบบแก่และเก็บแรงนะผมว่าตอนนี้เลบรอนเนี่ยพร้อมจะเอาแรงเล่นทั้งรุกทั้งรับอ่ะอันนี้สุดยอดจริงๆโค้ชเจเจเนี่ยก็ชมว่าตอนนี้เกมรับของเลบรอนเนี่ยเป็นระดับ All เอ็น บี เอ อยู่แล้วเป็นเป็นแบบติดทีมรับยอดเยี่ยมได้เกมรับของลุงมันยอดเยี่ยมจริงๆก็วันนี้เลบรอนก็เป็น Man of the Match ละกันแต่ว่า Man of the Match ของผมอีกคนนึงเนี่ยผมชื่นชมมากๆนั่นคือ เจ เจ Redick นะผมว่าวันนี้คือตอนเจอ Timberwolves เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจอ Ant-Man เนอะซึ่ง match up เนี่ยเขาก็วาง ruihachimura ไปป้องกันก่อนแต่ว่าลุยเนี่ยจะบีบให้ Ant-Man อะลงล่างฝั่งเดียวคุณนึกออกไหมว่าแอนสมมติแอนบุกฝั่งเนี้ยบุกฝั่งนี่สมมตินี่เป็นสนามนะจอคุณเป็นสนามนะ บีบให้แอนเนี่ยเล่นแค่ฝั่งเนี้ยเล่นไปทางแคบเล่นต้อนไปทางแคบแล้วเดี๋ยวมีเฮซ้อนอยู่ข้างหลังถ้า Ant-Man เลาะไปยัน baseline จะ swing ไป corner ฝั่งนู้นคนที่หดเข้ามาช่วยก็จะพร้อมตัด ball line หนึ่งร้อยแปดสิบไม่ให้สวิงไป corner ฝั่งนู้นได้เรารู้สึกว่าตอนนี้เกมรับเลเกอร์เนี่ยมันบีบให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากแล้วก็ วันนี้ผมมานั่งสังเกตเลยว่าเราจะโดนเหมือนเกมชาร์ลอตไหมที่จะ switch Luka Doncic มาจับ Ant-Man มันก็มีสวิตช์แบบนั้นบ้างแต่ลูก้าเนี่ยคราวนี้เขาไม่ต้องโบแล้วไงไม่ได้แบบไปซ้ายไปขวาเอาสิแอนมาฉันก็บีบลงล่างเอาไล่ลงล่างเดี๋ยวเพื่อนซ้อนให้อะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่า position การยืนตำแหน่งของทีมเลเกอร์ทำได้ดีมากวันนี้ Ant-Man Anthony Edwards แม้จะเล่นไม่เต็มเกมนะแต่เจ้าตัวเนี่ยได้ไปแค่สิบแปดคะแนนแล้วก็ field goal โดยรวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคซึ่งอีกจุดหนึ่งเนี่ย field goal โดยรวมของ Timberwolves เนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่าการเซตเกมรับนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนคือเสียเดวิดแล้วทุกคน active ขึ้นแต่ผมมองว่าตอนนี้ มันเป็นการเตรียมทีมของโค้ชเป็นการเตรียมทีมเตรียมแผนการเล่นเกมรับมาเพื่อเจอสถานการณ์ต่างๆผมยกเครดิตให้ทีมงานโค้ชนะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมว่าอ่านบทความอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยของผมอ่ะเขาก็ชื่นชมนะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ เขาชม เจ เจ มากๆว่าตอนนี้ผ่านมาห้าสิบกว่าเกมเนี่ย เจ เจ Redick เนี่ยเจอสถานการณ์ต่างๆมากมายเลยแล้วก็ปรับหมากได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเจอโยคิชอ่ะเอา ruihachimura ไปป้องกันเจอตัวใหญ่เจอตัวเล็กอ่ะเอาตัวเล็กไปป้องกันสลับตัวประกบเขารู้สึกว่ามันดูมีอะไรมากกว่าเลเกอร์ยุคก่อนมันดูมีพร้อมจะปรับหมากสู้กับคู่คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามแม้ว่าไซส์เลเกอร์จะตัวเล็กกว่าชาวบ้านเขาคือ ตัวเล็กกว่าในที่นี้คือเราไม่มีตัวใหญ่แบบใหญ่มากเราเป็นตัวแบบ forward รูปร่างสวยแต่ว่าเราก็ใช้รูปแบบใช้แท็กติกใช้การสลับตัวประกบเช็คคนเร็วอะไรอย่างเงี้ยผมผมว่าเออตอนนี้สื่อเขาก็ชมนะว่าเลเกอร์เนี่ยในปีนี้มันทรงสวยมันเป็นทรงเกมรับมันดูมีทรงที่ดีซึ่งผมเองก็เห็นด้วยนะแล้วเกมนี้ผมก็ชื่นชม เจ เจ มากว่าทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆในประเด็นที่สามนะครับก็มีคนบ่นเยอะว่าเลเกอร์กรรมการช่วยนะก็ ขอพูดถึงผู้ตัดสินแล้วกันผมว่าวันนี้ผู้ตัดสินก็เป่าเป่าไม่ดีทั้งสองฝั่งแหละฝั่งเลเกอร์ก็มีจังหวะ Luka Doncic ควรจะได้ฟาวก็ไม่ได้ฟาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ว่ามันก็มีลูกที่แบบ Austin Reaves แบบไม่น่าได้ฟาวแต่ก็ได้ฟาวแต่ผมว่าในมุมมองผมนะ Antman อะ technical foul ที่ตีกับไอ้ Jarred Vanderbilt อะผมเห็นด้วยควรจะให้ technical foul แต่ผมว่า คือ technical foul ลูกที่สองอะผมไม่รู้ว่า Antman พูดอะไรพูดหยาบหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ในมุมมองผมอะผมรู้สึกว่าผู้ตัดสินน่ะไม่ควรจะไล่เขาออกคุณนึกออกไหม คือมันมันเป็น star แล้วมันมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์มันไม่ได้ดราม่าไม่ได้รุนแรงเลยเลยชนมา sidestep จะยิงแล้วขาลื่นปักแล้วก็แบบไอ้นั่นก็โวยวายว่าไม่ได้ฟาวมันผมว่ามันนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะแล้วเราแบบ เกมมันกำลังเกมมันยังไปต่อได้อีกแล้วคุณไปคุณนึกออกไหมว่าแลนเดอร์ก็ไม่อยู่โกแบร์ก็ไม่อยู่แล้วคุณก็มี Antman นี่แหละเป็นหน้าเป็นตาคุณไปไล่มันออกอีกคนนึงถ้าสมมุติผมอยู่ในสนามนะมุมมองคนดูนะคือ คือผมต้องขอโทษว่า ผมมาตอนเด็กอะผมโตมากับคนผมติดคือผมมักชอบไปดูบาสแล้วผมก็ดูบาสทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยผมก็ติดรถกรรมการไปนั่งดูบาสอย่างเงี้ยผมมักจะคุยกับกรรมการบ่อยผู้ตัดสินคนที่สอนผมมาไม่อยู่แล้วเสียไปแล้วเขาก็เล่าว่าคนเป็นกรรมการเนี่ยหนึ่งมันต้องมีศาสตร์มีศาสตร์คือคุณต้องรู้กฎกติกาแต่บางทีอ่ะมันก็ต้องมีศิลป์มันก็ต้องดูว่าทำยังไง control เกมยังไงจะเป่ายังไงให้เกมมันสนุกซึ่งผมว่าอย่างเนี้ย Antman เนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าพูดหยาบโอเคผมรับได้แต่ผมรู้สึกว่า ไล่เขาออกกับการบ่นนิดๆหน่อยๆมันมัน soft ไปหน่อยอ่ะมันทำให้เกมภาพรวมมันแบบ ถ้าเราอยู่ในสนามเราซื้อตั๋วไปดูอย่างเงี้ยพอ Antman ตัดออกจากสนามอ่ะ ผมว่ามันจบเลยนะมันเหมือนว่า เฮ้ยมันจบแล้วอ่ะมันไม่มีทางที่ Wolves จะกลับมาชนะได้แม้ว่าไม่มี Antman เพื่อนร่วมทีมจะช่วยกันเล่นได้ดีแต่ว่าความรู้สึกเราอ่ะมันเหมือนโดนดาราโดนตัดออกไปอ่ะเออผมว่าอันนี้มัน ผมว่ากรรมการมัน soft ไปหน่อยอ่ะมันแบบ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในความรู้สึกผมแล้วก็ Antman เนี่ยเขาไปปาบอลใส่ stand เนอะซึ่งเดี๋ยวต้องโดนค่าปรับอย่างแน่นอนแล้วเจ้าตัวเนี่ย technical foul สิบหกครั้งแล้วก็จะโดนแบนหนึ่งเกมก็ ผมว่า ผมผมขอพูดถึง Antman นิดนึงได้ไหมผมรู้สึกว่าพอปีที่แล้วเขาพิสูจน์ตัวเองได้อะผมรู้สึกว่าวันนี้มัน มันดูอีโก้ไปนิดนึงอะมันดูแบบมันดูแบบมิติการเล่นมันดูไม่ทำให้เพื่อนเก่งขึ้นอะมันคือเหมือนเล่นเพื่อชนะตัวเองแต่เพื่อนร่วมทีมอะบอลไม่ค่อยถึงเลยวันนี้บอลอยู่ที่ Antman และ Lakers เขาเหมือนแบบเขาล็อกให้มันลงล่างอะแต่ว่าบอล movement ไปหาเพื่อนแบบกว่าจะไปถึงแนสลีดอย่างเงี้ยเหลือวิสองวิผมรู้สึกว่า Timberwolves ที่มีคาร์ลแอนโทนีทาวในปีก่อนคอยดึงพื้นที่ให้แล้วให้ Antman เล่นแล้วก็ดีดออกมาให้คาวเล่นเนี่ย มันดู มันดูมีอะไรมากกว่าแต่พอไม่มีคาร์ลแอนโทนีทาวอ่ะมิติมันดูตีบตันไปเยอะเลยแล้วก็ Antman เนี่ยเล่นเองเยอะ มันเลยทำให้มันไม่ทำให้เพื่อนเก่งขึ้นน่ะผมว่าอันนี้มันมันต้องดูแหละแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าแฟน Wolves รู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าปกติเขาเล่นดีอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมดูแล้วมันอึดอัดอึดอัดผมรู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมรอบๆเนี่ย เจอบอลน้อยอ่ะได้บอลน้อยอ่ะเกมมันไม่ลื่นไม่ flow อ่ะมันน่าจะ flow ได้กว่านี้นะประเด็นต่อมาเนี่ยแถมนิดนึงแล้วกันในประเด็นที่สามร่วมนะวันนี้ruihachimuraหลุดไป dunk ปั้งลงมาแล้วลงมาไม่ได้ชนกับใครไม่ได้ลงปะทะกับใครไม่ได้ลื่นด้วยไม่พลิกไม่บิดด้วยลงมาตึ้ง dunk เสร็จปุ๊บเหมือนกระตุกแล้วก็ต้องออกจากเกมไป ไอ้คนแบบนี้น่ากลัวนะคุณผมจะบอกให้นะคือถ้าลงมาขาพลิกเนี่ยเอามารู้เลยว่าขาพลิกอุบัติเหตุมันก็พักไป สองสาม สัปดาห์ก็ว่ากันไปลงมาเข่าบิดเอารู้เลย เอ ซี แอล พักยาวแต่ลงมาแบบปึ้งแล้วอยู่ดีๆมันเกิดอะไรไม่รู้แล้วมันก็ออกไปเลยเนี่ย คุณนึกออกไหมมันมันเดาไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะตอนนี้ ผมเช็คข่าวโดยรวมเลยผมยังไม่เจอข่าวไหนเพราะว่า เจ เจ เนี่ยบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะต้อง พาไปต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวต้องตรวจละเอียดว่าเขาเป็นขนาดไหนถ้าเจ็บเบา อาทิตย์สองอาทิตย์หายเจ็บระดับกลางก็เดือนนึงเจ็บหนักนี่ไม่รู้เลยนะว่าจะกลับมายังไงซึ่งผมเนี่ยใจคอไม่ดีเลยตอนนี้ruihachimuraสำคัญมากๆ เจ เจ เขาชมนะว่าruihachimuraเนี่ยในปีนี้เติบโตขึ้นเยอะมากสู้เกมลำบากลำบากได้และก็เป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นในตอนนี้เขามี สิบสามจุดสาม คะแนน ห้าจุดสอง rebound หนึ่งจุดห้า assist แล้วสามแต้มยิงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมก็ใช้ได้เกมรับลุยก็เป็นคนแบกคนแรกผมว่า dorianfinneysmith กับลุยนะผมว่าลุยมาก่อน dorianfinneysmith นะแต่ว่าลุยเจ็บไปอย่างเงี้ยเราก็ได้แต่ภาวนาให้เขาหายแล้วกันแล้วตอนเนี้ยโปรแกรมเราหนักด้วยไม่มีลุยคนนึงเนี่ยผมว่ามันกระทบกับเลเกอร์อย่างแน่นอนนะเอาล่ะประเด็นที่สี่นะครับภาพรวมของเลเกอร์ในวันนี้คนอื่นที่เล่นได้ดีruihachimuraมีห้าคะแนนแต่เกมรับยอดเยี่ยมมากแจ็คสันเฮได้อุปทานจากการแบบได้อานิสงส์จากการ alley-oop ไปสิบคะแนน Austin Reaves ยี่สิบสามคะแนนก็ ช่วงหลังเรียกจุดโทษเก็บมาเรื่อยๆก็ได้ยี่สิบสามคะแนน lukadoncicเนี่ยมันมีช่วงบอดไปบ้าง quarter แรกสิบคะแนนแต่หลังจากนั้นเนี่ยบอดหมดแล้วก็มาปิดตอนท้ายนิดนึง ไม่ดีเท่าไหร่ยังดีได้กว่านี้ตอนนี้ลูก้าเนี่ยยิงเก้าลงหนึ่ง โอ้โห field goal สามแต้มยังน้อยเกินไปผมว่าเกมนี้ไม่ดีนะ dorianfinneysmith สามแต้มเกฟสี่แต้ม jarredvanderbilt ห้าแต้มแล้วก็กูดวินได้ไปเจ็ดคะแนนภาพรวมเนี่ย เกมนี้ได้ลุงเจมนะส่วน Timberwolves เนี่ยเอ็ดเวิร์ดก็ได้ไปสิบแปดคะแนนเจเดนแมดดาเนียลสิบห้าคะแนนไมค์คอนลี่สิบคะแนนเทอร์เรนชาแนล มาจากไหนไม่รู้เป็นผู้เล่นที่ draft ปีนี้ในช่วงท้ายๆรอบแรกด้วยซ้ำมียี่สิบห้าคะแนนห้า rebound สอง assist ก็ถือว่า แฟน Wolves เนี่ยก็ข้อดีก็คือได้ชาแนลมาโผล่มาตัวนึงนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะใช้งานยังไงแต่ผมว่า ผมดู Wolves ไม่สนุกเลยอ่ะผมรู้สึกว่า Timberwolves ในฤดูกาลก่อนนะดูมีอะไรมากกว่าฤดูกาลนี้นะผมรู้สึกว่าตัว Timberwolves ในฤดูกาลนี้มัน มันไม่ลงล็อกอ่ะมันเหมือนมันมีแต่ผู้เล่นแบบสไตล์แบบ ที แอนด์ ดี เยอะเกินไปอ่ะพวกผู้เล่นป้องกันเยอะเกินไปอ่ะมิติบาสมันดูแบบ มิติบาสที่มันจะไปโจมตีทีมตรงข้ามมันดูจะพึ่งแอนเยอะแล้วแอนมันไม่ได้แบบยกระดับให้เพื่อนเก่งอ่ะมันเออมันดูยากมากเลยอ่ะฤดูกาลนี้นะผม ผมไม่ค่อยชอบ Wolves สักเท่าไหร่นะคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปสลับสลับกันไปนะครับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ลอยลำขึ้นมานะครับอยู่ในอันดับ top top นะครับเลเกอร์เราซึ่งตักตวงความสุขไว้นะครับกองแช่งเขาก็คิดว่าเราเนี่ยจะไปไม่รอดนะครับแต่ว่าเลเกอร์ของเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังทะยานอย่างต่อเนื่องมีความสุขกับ Luka Doncic มีความสุขกับลุงเจมส์ซึ่งตอนนี้เลเกอร์ของเรานะครับ ยังอยู่ในอันดับที่สี่นะครับอยู่ในพื้นที่ Play-off นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบหลายปีอะเนอะอยู่ที่สี่เอาล่ะวันนี้พักผ่อนพรุ่งนี้ลุยต่อคิปเปอร์วันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย